สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู แปลงผักหวานป่าของเรา เอาลงใหม่ พืชพี่เลี้ยงมาเสริมให้เขาเป็นชะอม แล้วก็เอาลงปลูกเพิ่มปลูกด้วยเมล็ดงอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเพิ่มเติมอีก พี่เลี้ยงชะอม อันนี้จะเป็นมะขามเทศ บ้านเรามีอยู่3อย่างมีชะอม ตะขบแล้วก็มะขามเทศ ชะอมยอดก็กำลังสวยเลย ตัดขายได้แล้วโลละ50 บาททั้งชะอม ผักหวานป่าแล้วก็พอได้เริ่มขายแล้วครับ ต้นงามๆผักหวานป่าที่สวนเราเราจะปลูก อยู่3แบบ นะครับแบบที่1เราก็คือ เมล็ดงอก เมล็ดงอกก็คือเอามาจิ้มลงผมก็ทำไว้ใน ช่อง YouTube เนาะ ในสื่อต่างๆ Facebook ทางเพจก็ติดตามเข้าไปดูได้นะครับให้กำลังใจด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลูกด้วยต้นกล้านะครับปลูกด้วยต้นกล้า อันนี้ก็ปีกว่าแล้ว รุ่นนี้นะครับต้นกล้า ตัวนี้ชุดนี้จะปลูกพร้อมกัน โซนเนี้ยต้นเขาก็จะประมาณนี้แหละ มีต้นเล็กบ้างต้นใหญ่บ้างปะปนกันไป ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแมลง แมลงก็จะเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พืชพี่เลี้ยงอีกอย่างหนึ่งก็คือมะขามเทศ ต้นมันโตไม่เท่ากันอย่างต้นนี้ดูต้นนี้ ต้นใหญ่เห็นไหมครับ ต้นใหญ่โซนนี้ก็จะปลูกพร้อมกัน สูง เกือบเท่าเราละเราสูง170อันนี้ก็สูงจะเท่ากัน ประมาณ170เกือบ2 เมตรแล้วเนี่ย นี่ก็สวย เห็นไหมครับ อันนี้เราต้องเด็ดให้เขา นี่พาเด็ดดูนะ เด็ดตรงนี้เขาก็จะแตก เด็ดยอดให้เขาเลยนี่ อันนี้ก็ทิ้งไปเลยครับ เขาลงมาดูมาเด็ดให้เขา มาดูแลเขา ใส่ปุ๋ยบำรุง นี่เป็น มะขามเทศพืชพี่เลี้ยงครับ พืชพี่เลี้ยงระยะ ที่เรียกว่าระยะยาวพืชพี่เลี้ยงระยะยาวที่เขาว่าดีที่สุดก็จะเป็นมะขามเทศแล้วก็จะตอนกิ่ง ตอนนี้จะตอนกิ่งมะขามเทศด้วย บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนพื้นที่ตรงนี้เป็นสวนผสมนะครับทำเป็นสวนผสม โซนนี้ก็จะปลูก แซมเข้าไป ต้นสวยๆเห็นไหมครับ บักอึบักอึ บักอึฟักทอง งาม แมลงดูใบ <laughs> ใบสอยเมื่อ แมลงแมลง พาดูต้นเขานะ เห็นไหมครับต้นงามๆ อันนี้เป็นตะกร้าที่ผมครอบไว้ตอนเขายังเล็กๆอยู่ ก็ไม่ได้เอาออกเลย ตะกร้ามันเสื่อม เปื่อย นี่ครับผมจะทำเป็นแนวไปเนี่ย เป็นแถวเป็นแนวยาวไปโน่น อันที่เห็นตะกร้าครอบอยู่นั้นก็มีบ้างลงใหม่เพิ่ม ลงทุกวันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เป็นช่วงของเมล็ดผักหวานป่าฤดูเมล็ดผักหวานป่าออกแล้วก็เอามาเพาะให้เป็นเมล็ดงอกแล้วก็เอาลง เราไม่ได้เพาะต้นกล้านะเพราะว่า เราไม่มีเวลานะครับ ดูต้นนี้นะครับ พืชพี่เลี้ยงก็จะมีนี่ด้วยลำไยครับ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะเอาใส่ถุงเดียวกันเลยลำไยเอาเมล็ดลำไยหยอดเลย แล้วก็ต้นผักหวานป่าเนี่ยนะครับ แมลงกิน ถ่ายแบบเรียวๆเลยไม่ได้ตัดต่ออะไร ดูหลุมนี้ สังเกตจะมียางรถมอเตอร์ไซค์เก่าใช่ไหมครับผมเอายางรถมา ครอบไว้แล้วก็ปลูกเขาลงไป เวลาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะ น้ำก็จะไม่ไหลออกปุ๋ยก็จะไม่ออก มีชะอมมี ผักหวานป่านี่เป็นต้นผักหวานป่าอันนี้เป็นชะอม อันนี้ก็ต้นใหญ่ พามาเลาะหลังบ้าน เลาะหลังบ้านกันนะครับโอ้ยอดสวยๆเลย ชะอมแล้วเด็ดไปแกงใส่เห็ดใส่หน่อไม้ ใส่ผักหวานป่าปลูกไปคู่กันเลย ผักมีตำลึงก็มียอดตำลึงก็มี ตำลึงยอด หวานป่า ปีหน้านี่เก็บขายแล้วชุดเนี่ยรุ่นเนี่ย ฤดูกาลหน้าแล้งหน้าเนี่ยได้เก็บขายแล้ว มีชะอม อันนี้พาเลาะดูผักหวานป่านะครับ ยุงก็เยอะเริ่มมาแล้วช่วงนี้ ตะขบเห็นไหมครับต้นตะขบ พืชพี่เลี้ยงของเรา ครบตะครบ ต้นงามนี่ครับงาม สังเกตต้นมันจะเท่าๆกันเพราะว่าปลูกพร้อมกัน รุ่นพวกนี้จะปลูกพร้อมๆกัน อันนี้ กิ่งตอนนะ ปลูกด้วยกิ่งตอนก็มีที่สวนเราเนี่ยอย่างที่สามก็คือเราปลูกด้วยกิ่งตอน ต้นก็งาม นี่ก็กิ่งตอน อันนี้ก็ โซนฝั่งนี้จะเป็นกิ่งตอน มีหลายต้น กิ่งตอนนั่นก็กิ่งตอน ต้นงามๆเห็นไหมครับ ชื่นใจเห็นแล้วชื่นใจเลย ต้นงามๆเลย เดี๋ยวต้องเด็ดอันนี้เด็ดให้เขา เด็ดให้เขาแตกยอด นี่ ยอดให้เขา แล้วก็แตก ถึงเราไม่เด็ดแมลงก็เด็ดให้เราครับไม่ต้องห่วงเลยที่สวนเรา อันนี้ก็คือข้อดีของการที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะ แมลงกินมันเด็ดให้เราพร้อมเลย ก็มีทุเรียนก็มีครับ โอเคครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ EP นี้พามาดูบรรยากาศหลังบ้านของเรานะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ